<laughs> แล้วยิ้มอะไรกันเนี่ย ไม่เข้าใจ จะขึ้นห้องเรียนหรือยังครับ อ๋อไปสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับมามีสวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับกอดด้วยเร็วครับไป ไปกอดป๊าป๊าขึ้นห้อง นะขึ้นห้องแล้วครับไม่เดินไปส่งปะ <laughs> ไปอ่ะกระติกน้ำลูก อันนี้ดื่มหรือยังนี่ อันนี้ให้ดื่ม
อิ่มแล้ว
เหรออ่ะไป
ตรงนี้เดินไปเลย
เนี่ยเดินทำอะไรเดินไปส่งลูก
ต่อไปลูก ไม่ทัน
ไปเลยนู่นเดิน เดินไปทางนู้นอ่ะกอด <laughs> อืมไป เอาจากกอดมามีนี่เอง <laughs> อ่ะ ลีลาเยอะ <laughs> กว่าจะขึ้น <laughs> ไหนดูความลีลาสิ นี่แหละกว่าจะขึ้นได้ ปุ๊บ <laughs> ไปเดินไป โอเค